เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปของ Apex Legends News กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ก็เพิ่งลง Apex News ตอนแรกไปนะครับ โอเคครับผม Apex News ในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวข่าวการ nerf ของตัวละคร สอง ตัวในซีซั่น เก้า มาบอกคุณผู้ชมนั่นเองครับ โอเคครับ เรามาดูตัวละครตัวแรกที่จะถูก nerf ในซีซั่น เก้า กันเลยดีกว่านะครับ ตัวละครตัวนี้ก็คือ Octane หรือว่าเด็กส่งยา เอ้ย ไม่ใช่ speeder ประจำเกม Apex Legends ของเรานั่นเอง ทางเว็บไซต์ Dexerto นะครับผมเขาก็ได้ออกมาบอกเราว่าทาง Respawn นะครับ confirm แล้วนะครับว่า Octane นะฮะจะถูก nerf ในซีซั่น เก้า อย่างแน่นอนนะครับ และสิ่งที่เขาได้ nerf Octane นะฮะนั่นก็คือสกิล Q หรือว่า Stim ของ Octane นั่นเองสกิล Stim ของ Octane นะฮะจากตอนแรกเนี่ยเวลาเรากดใช้สกิลนี้นะครับ มันจะลด เอช พี ของเราไป สิบสอง หน่วยใช่ไหมล่ะครับ เขาก็ได้ปรับให้ Octane นะครับผมเวลาใช้ Stim เนี่ยจะลด เอช พี ไป ยี่สิบ หน่วยแทนแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าเวลาเรากดใช้ Stim เนี่ยมันก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับ ตอนแรกเนี่ย cooldown ของสกิล Stim ของ Octane เนี่ยจะอยู่ที่ สอง วินาทีใช่ไหมล่ะครับ เขาก็ได้ปรับให้ลด cooldown นะครับจาก สอง วินาทีเนี่ยเหลือเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้น การ nerf สกิล Stim อันนี้ของ Octane นะครับ ถ้าดูตอนแรกเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการปรับ balance ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าเพิ่ม damage แต่ว่าลด cooldown แต่ถ้าเราลองคิดดีๆนะครับ เพิ่ม damage เสร็จลด cooldown นั่นหมายความว่าเราเนี่ยก็จะใช้สกิล Stim ได้บ่อยขึ้น แต่ว่า damage ที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยในซีซั่น แปด นะฮะ ผมเนี่ยเล่น Octane บ่อยมากๆนะครับ เพราะในซีซั่น แปด Octane เพิ่งจะได้รับการ buff สกิล Jump Pad ไปนะครับ ผมคิดว่า Octane ในตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ balance แล้วนะครับ โดยสำหรับตัวผมอะนะ ซึ่งทาง dev หรือว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าในซีซั่น แปด นะครับ อัตราการเลือกเล่น Octane เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ และด้วยเหตุนี้แหละนะครับผมทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะ nerf Octane ลงนั่นเอง ซึ่งมันก็น่าสนใจมากนะครับว่าในตอนซีซั่น เก้า ถ้า Octane ถูก nerf ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ main Octane เนี่ยคุณคิดยังไงกับการ nerf ที่จะมาถึงในซีซั่น เก้า อันนี้ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ตัวละครที่ สอง ที่จะถูก nerf ในซีซั่น เก้า นะฮะ นั่นก็คือ Bloodhound นั่นเองครับ ซึ่งก็มีผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ ได้เข้าไปในห้อง Reddit ของเกม Apex Legends แล้วก็ไปถามกับ Dev นะฮะว่าในซีซั่น เก้า เนี่ย Bloodhound จะถูก buff หรือว่า nerf อะไรหรือเปล่า ซึ่งทาง Dev เนี่ยก็ได้ออกมาตอบว่า เวลาที่เขาเล่น rank เนี่ยเขามักจะเห็นคนหยิบตัวละคร Bloodhound มาเล่นใน rank บ่อยมากๆ หรือว่าแต่ละทีมเนี่ยมักจะขาดตัวละครตัวนี้ไปไม่ได้เลย และแถมในซีซั่น แปด อัตราการเลือกเล่นของตัวละคร Bloodhound เนี่ยยังสูงเป็นอันดับ สาม จากตัวละครทั้งหมดอีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ทาง dev เนี่ยต้องการที่จะนำ assist ที่ได้จากการสแกนของ Bloodhound ออกไปในซีซั่น เก้า นั่นเอง นั่นหมายความว่าสิ่งที่ Bloodhound จะถูก nerf ในซีซั่น เก้า นั่นก็คือเวลาที่ Bloodhound สแกนเจอศัตรูแล้วเพื่อนเราเนี่ยยิงศัตรูที่โดนสแกนของเราตาย เราจะไม่ได้รับ assist กันอีกต่อไปแล้วนั่นเอง โอเคครับ ในการ nerf Bloodhound ในซีซั่น เก้า อันนี้นะฮะ ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็น main Bloodhound เหตุผลที่คนส่วนใหญ่เล่น Bloodhound นั่นก็คือข้อแรกครับ สแกนของ Bloodhound นะฮะ skill สแกนของ Bloodhound เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆ skill หนึ่งในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะมันทำให้เรารู้ position ของศัตรูและทำให้เราเนี่ยเข้าปะทะได้ถูกจังหวะ หรือว่าถูกวิธีมากยิ่งขึ้น และเหตุผลข้อที่ สอง ที่คนเล่น Bloodhound นั่นก็คือ assist ที่ได้จากการสแกนของ Bloodhound เวลาเราลงเล่น rank อะครับ การที่เราจะได้ อาร์ พี มานั่นก็คือเขาจะนับจากอย่างแรกอันดับใช่ไหมครับ อย่างที่สอง kill และอย่างที่สาม assist ใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายิงไม่แม่นหรือว่ายิงไม่เก่งนะครับ การเล่น Bloodhound นะครับก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้คุณขึ้น rank ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพียงแค่คุณสแกนให้เพื่อนเห็นศัตรูครับ และให้เพื่อนยิงไปเลยครับ แค่นี้ครับเราได้ assist ละ และแล้วฮะในซีซั่น เก้า ครับเขาจะทำการนำ assist ที่ได้จากการสแกนออกไป ซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดว่ามันส่งผลต่อ Bloodhound แน่นอนครับ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คนเลือก Bloodhound มาเล่นใน rank น้อยลง แต่ก็อาจจะไม่ได้น้อยลงมาก เพราะว่ายังไง skill สแกนของ Bloodhound เนี่ยก็ยังเป็น skill ที่จำเป็นแล้วก็มีประโยชน์มากๆใน rank อยู่ดีนะฮะ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปในซีซั่น เก้า นะครับว่าในการ nerf ที่จะเกิดขึ้นอันนี้นะฮะมันจะส่งผลต่อ Bloodhound มากน้อยเพียงใดนะครับ โดยส่วนตัวที่ผมเป็น main Bloodhound อยู่แล้ว ผมก็คิดว่าในการ nerf อันนี้เนี่ยไม่น่าจะส่งผลอะไรต่อ Bloodhound มากเท่าไหร่นะครับ เพราะเขาเนี่ยไม่ได้แตะต้อง skill ของ Bloodhound สักนิดเดียวนะครับผมเขาเอาแค่ assist จากการสแกนออกแค่นั้นเอง ก็ถือว่าโอเคนะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับการ nerf ตัวละคร Octane แล้วก็ Bloodhound ในซีซั่น เก้า ก็ต้องบอกว่าเป็นการ nerf ที่น่าสนใจมากนะครับ main Bloodhound แล้วก็ main Octane คิดยังไงเกี่ยวกับการ nerf ที่จะเกิดขึ้นในซีซั่น เก้า อันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมผมเนี่ยได้ stream ในเพจ Facebook แล้วนะครับผมวันเวลาก็ไม่แน่นอนนะครับ บางวันมา สองทุ่มนะฮะบางวันมา สี่ทุ่มก็ถ้าใครสนใจเข้าไปติดตามรับชมนะฮะ ก็สามารถคลิกเข้าไปลิงก์ในเพจไปกดไลค์กด Follow กันได้นะครับ และก็ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเกม Apex Legends แบบนี้สำหรับวันนี้กับผมแลนเซลอตคงเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ジョルノジョバ。